ในเช้าวันหนึ่งของฤดูใบไม้ร่วง ขณะที่สายหมอกยังคงปกคลุมเส้นทางรอบๆวัด แสงธรรมทางภาคเหนือของประเทศไทย ชาวบ้านและพุทธศาสนิกชนในพื้นที่หลายร้อยคน ต่างตกตะลึงกับภาพที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน รูปปั้นพระแม่กวนอิมในอุโบสถหลัดหลั่งน้ำตาสีแดงฉานออกมา ขณะเดียวกันบนฐานของรูปปั้นก็ปรากฏรอยคราบน้ำไหลลึกลงมาเหมือนสายเลือด หยาดน้ำตาสีแดงนั้นไม่เหมือนสีหรือวัสดุใดๆที่ผู้คนเคยพบเห็น มันหยดลงบนกระเบื้อง ตกลงสู่พื้น และส่งกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ออกมา ทำให้บรรยากาศภายในวัดหนักอึ้งและมืดมน พุทธศาสนิกชนจำนวนมากร่ำไห้สะอึกสะอื้นและวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว ในขณะที่บางคนคุกเข่าลงประนมมือสวดภาวนา แม่ชีปราณีเจ้าอาวาสคนปัจจุบันมีใบหน้าซีดเผือด และอธิบายด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า เรา เราไม่เข้าใจว่าทำไมรูปปั้นถึงได้หลั่งน้ำตาสีแดงออกมา นี่เป็นครั้งแรกที่เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของวัด แต่แววตาของแม่ชีปราณีกลับเผยให้เห็นถึงความหวาดกลัวและความลับบางอย่าง ทำให้นักข่าวและชาวบ้านจำนวนมากเริ่มสงสัยว่านี่ไม่ใช่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่อาจเกี่ยวข้องกับเงามืดของอดีต ตามคำบอกเล่าของผู้ที่เห็นเหตุการณ์มานาน รูปปั้นพระแม่กวนอิมเคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบสุขและการไถ่บาป แต่บัดนี้รูปปั้นกลับดูเหมือนกำลังส่งสัญญาณเตือนถึงความลับอันน่าสยดสยองที่ถูกปกปิดมานานถึง ยี่สิบ ปี ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะและศาสนาบางส่วนที่ได้รับเชิญมาต่างก็สับสน สีแดงบนรูปปั้นไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิธีการทางเคมีทั่วไป และรอยคราบน้ำก็ปรากฏขึ้นอย่างน่าประหลาด เกือบจะต่อตัวเป็นรูปร่างที่คล้ายกับเงาของมนุษย์ ทันทีหลังจากเกิดปรากฏการณ์นี้ ชาวบ้านต่างก็ลือกันปากต่อปากว่า รูปปั้นกำลังเปิดโปงอาชญากรรมที่ถูกซ่อนเร้นมานาน และแน่นอนว่าเจ้าอาวาสวัดแสงธรรมต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ต้องการให้ใครรู้ ภาพเหตุการณ์นี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วบนโซเชียลมีเดีย ทำให้หน่วยงานราชการต้องรีบเข้ามาสอบสวน ในขณะที่จิตใจของผู้คนต่างสั่นสะเทือนไปกับความลับอันมืดมนเบื้องหลังรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ วันรุ่งขึ้นหลังจากที่รูปปั้นพระแม่กวนอิมหลั่งน้ำตาสีแดง ตำรวจท้องที่พร้อมด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวช ศาสนา และศิลปะได้รับเชิญมาที่วัดแสงธรรมเพื่อตรวจสอบรูปปั้นประหลาดนี้ ในระหว่างการสำรวจวัตถุพยานที่ไม่ปกติหลายอย่างก็เริ่มปรากฏขึ้น หนึ่ง รอยแตกและหยาดน้ำตาสีแดงบนรูปปั้นดูเหมือนจะก่อตัวเป็นสัญลักษณ์แปลกๆซึ่งตามความเห็นของนักวิชาการศาสนานี่คือภาพวาดที่หมอผีในสมัยโบราณใช้เพื่อเตือนถึงลางร้ายหรือความจริงที่ถูกปกปิด สอง รูปปั้นขนาดเล็กอื่นๆภายในวัดก็มีรอยแตกที่คล้ายกันแต่ไม่มีหยาดน้ำตาสีแดง สิ่งนี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญตั้งข้อสงสัยว่าปรากฏการณ์บนรูปปั้นพระแม่กวนอิมเกิดขึ้นโดยมีเป้าหมายเพื่อเตือนใครบางคนโดยเฉพาะ ขณะที่ชาวบ้านยังคงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนาหู นักข่าวสืบสวนได้เริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับแม่ชีปราณีผู้เป็นเจ้าอาวาสของวัดมานานกว่า ยี่สิบ ปี เหตุการณ์ที่ถูกเปิดเผยออกมาทำให้หลายคนต้องขนลุก แม่ชีปราณีเป็นที่รู้จักว่าเป็นคนเงียบขรึมอย่างยิ่งมักจะหลีกเลี่ยงการตอบคำถามเกี่ยวกับอดีตของวัด อดีตแม่ชีและเจ้าหน้าที่บางคนเปิดเผยว่าภายในวัดเคยเกิดเหตุการณ์การหายตัวไปอย่างประหลาดแต่ทั้งหมดถูกอธิบายว่าเป็นการออกจากวัดหรือไปบวชที่อื่น ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่าหลายปีก่อนเคยมีเด็กจำนวนหนึ่งถูกส่งมาเรียนธรรมะที่วัดแต่แล้วจู่ๆก็หายตัวไปโดยไม่มีใครให้คำอธิบายได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอกสารเก่าในห้องใต้ดินของวัดถูกค้นพบโดยบังเอิญขณะตรวจสอบโครงสร้างของรูปปั้นซึ่งเปิดเผยว่าแม่ชีปราณีได้เปลี่ยนแปลงบันทึกหลายฉบับ ลบชื่อของพุทธศาสนิกชนและเด็กๆที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในวัดออกไป ต่อมาผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชได้ตรวจพบร่องรอยของสารเคมีแปลกปลอมซึ่งต้องสงสัยว่าเป็นคำอธิบายของสีแดงบนรูปปั้น แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เกิดคำถามว่านี่คือร่องรอยจากพฤติกรรมอาชญากรรมหรือไม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านกระซิบกันว่าหยาดน้ำตาสีแดงของรูปปั้นกำลังฟ้องร้องบางทีเจ้าอาวาสอาจซ่อนเร้นเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวมาตลอด ยี่สิบ ปีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่อาจทนได้อีกต่อไป ในคืนแรกหลังจากเกิดปรากฏการณ์พุทธศาสนิกชนหลายคนเล่าลือกันว่ารูปปั้นพระแม่กวนอิมกำลังร้องขอความช่วยเหลือในยามค่ำคืน บางคนบอกว่าได้ยินเสียงครวญครางหรือแม้กระทั่งเห็นเงาคนเลือนรางเดินไปรอบๆรูปปั้น ทำให้บรรยากาศภายในวัดยิ่งทวีความตึงเครียดและน่าขนลุก ในขณะนี้ตำรวจได้เริ่มรวบรวมคำให้การของแม่ชีปราณีแล้ว อย่างไรก็ตามแม่ชีเจ้าอาวาสยังคงพยายามรักษาสีหน้าให้สงบนิ่งโดยกล่าวว่าปรากฏการณ์นี้เป็นบททดสอบทางจิตวิญญาณ แต่แววตาของเธอกลับเผยให้เห็นความกลัวและความกังวลอย่างชัดเจน ผู้สืบสวนที่ช่างสังเกตเชื่อว่าคำตอบของเธอไม่เป็นความจริง และสัญญาณทั้งหมดกำลังนำไปสู่ความลับอันน่าสยดสยองที่ถูกฝังกลบมานานถึงสองทศวรรษ หลังจากสังเกตการณ์และสืบสวนอยู่หลายวัน ตำรวจพร้อมด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชได้ตัดสินใจขุดสำรวจบริเวณฐานของรูปปั้นพระแม่กวนอิม พวกเขาค้นพบทางลงสู่ห้องใต้ดินลับ ซึ่งถูกแม่ชีปราณีซ่อนไว้อย่างแนบเนียนด้วยแผ่นไม้และหินเทียม เมื่อก้าวเข้าไปในห้องใต้ดิน สิ่งแรกที่ทำให้ทุกคนขนลุก คือกลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นฉุนที่น่ารังเกียจ ราวกับว่ามีวัตถุจำนวนมากถูกปิดผนึกไว้เป็นเวลานาน เมื่อส่องไฟฉายเข้าไป ตำรวจก็พบร่องรอยของการซ่อนเร้นวัตถุที่อาจเป็นร่างกายมนุษย์ ซึ่งรวมถึงคราบเลือดแห้ง โครงกระดูกชิ้นเล็กๆ และเสื้อผ้าเก่าๆ ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชกำลังรวบรวมหลักฐาน วัตถุบางอย่างที่พิเศษก็ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง หนึ่ง ในพระองค์รูปปั้นพระแม่กวนอิม เจ้าหน้าที่สืบสวนพบโพรงว่าง ซึ่งบรรจุโครงกระดูกขนาดเล็ก และสิ่งของที่คาดว่าจะเป็นเครื่องเซ่นไหว้ สอง สมุดบันทึกทางศาสนาและสมุดบัญชีของวัด บางเล่ม เปิดเผยว่าแม่ชีปราณีเคยปกปิดการนำเด็กและพุทธศาสนิกชนเข้ามาในวัดเพื่อประกอบพิธีกรรมลึกลับ พร้อมทั้งบันทึกพฤติกรรมการทารุณกรรม และการบังคับขู่เข็ญ สาม หลักฐานทางเคมีบนรูปปั้น เมื่อนำไปวิเคราะห์ พบว่ามีสารสีแดงบางชนิดผสมกับเลือดแห้ง ซึ่งอาจเป็นร่องรอยจากวัตถุที่ถูกทำลายไปเป็นเวลานาน อดีตเจ้าหน้าที่ของวัดคนหนึ่งเมื่อถูกเรียกมาให้การได้เปิดเผยว่า เจ้าอาวาสมักจะพูดเสมอว่า ทุกคนที่ออกจากวัดไปอย่างกระทันหัน ล้วนถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกแล้ว แต่ในเป็นความเป็นจริง เด็กและพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และไม่มีใครกล้าถามอะไร ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่า ก่อนหน้านี้พวกเขาเคยได้ยินเสียงกรีดร้องแผ่วเบามาจากในวัดตอนกลางคืน แต่เพราะความยำเกรงต่อเจ้าอาวาสและศาสนาจึงไม่มีใครกล้าพูดอะไร ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชได้ทำการเปรียบเทียบหยาดน้ำตาสีแดงบนรูปปั้นและร่องรอยในห้องใต้ดิน และพบว่าพวกมันมีแหล่งที่มาทางเคมีเดียวกัน และสันนิษฐานว่ารอยแตกและหยาดน้ำตาสีแดง คือวิธีที่รูปปั้นใช้เพื่อเปิดโปงพฤติกรรมอาชญากรรมที่เกิดขึ้นตลอด ยี่สิบ ปี ปีการค้นพบเหล่านี้ทำให้ตำรวจตัดสินใจปิดล้อมวัดทั้งหมด พร้อมทั้งเชิญแม่ชีปราณีมาให้ปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง ภายใต้แรงกดดัน แววตาของแม่ชีเจ้าอาวาสฉายแววตื่นตระหนก แต่เธอก็ยังพยายามรักษาท่าทีสงบนิ่ง พูดอ้ำอ้าอึ้งอึ้งว่าทั้งหมดเป็นเพียงพิธีกรรมทางจิตวิญญาณ ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนเชื่อว่า เธอกำลังปกปิดความจริงที่ร้ายแรง คืนวันนั้น พุทธศาสนิกชนบางคนยังเห็นรูปปั้นพระแม่กวนอิม เปล่งแสงสีแดงจางๆ พร้อมกับได้ยินเสียงคล้ายเสียงร้องไห้ และเสียงครวญครางของเด็กๆ ทำให้บรรยากาศในวัดยิ่งทวีความตึงเครียด มืดมน และเต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว เจ้าหน้าที่สืบสวนตระหนักว่า พวกเขาเพิ่งจะสัมผัสได้เพียงชั้นแรกของความลับอันดำมืด แต่ความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับเหยื่อที่ถูกเจ้าอาวาสซ่อนเร้นมาตลอด ยี่สิบ ปี ยังคงซ่อนลึกอยู่ใต้ห้องใต้ดินแห่งนี้ และอาจสร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งประเทศไทย หลังจากรวบรวมหลักฐานมาหลายวัน ตำรวจและผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชได้สรุปหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้เกี่ยวกับอาชญากรรมของแม่ชีปราณี หนึ่ง การระบุตัวตนเหยื่อและวิธีการซ่อนเร้นในห้องใต้ดินและโพรงภายในรูปปั้นพระแม่กวนอิม ตำรวจพบโครงกระดูกของเด็ก สิบสอง คน และพุทธศาสนิกชนผู้ใหญ่ ห้า คน ที่เคยหายตัวไปเมื่อ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีก่อน ตามคำให้การของอดีตเจ้าหน้าที่ แม่ชีปราณีได้ใช้ประโยชน์จากความศรัทธาของชาวบ้าน และพุทธศาสนิกชน บังคับเด็กและผู้ศรัทธาให้เข้าร่วมพิธีกรรมลึกลับ จากนั้นจึงฆ่าและซ่อนศพเพื่อรักษาอำนาจของตนในวัด โครงกระดูกยังคงมีร่องรอยของตะปู เชือกมัด และสารเคมีแปลกปลอม ซึ่งบ่งชี้ว่าเหยื่อจำนวนมากถูกกักขังและทรมานก่อนเสียชีวิต สอง ปรากฏการณ์รูปปั้นหลั่งน้ำตาสีแดง หยาดน้ำตาสีแดงบนรูปปั้นพระแม่กวนอิมไม่ใช่เหตุการณ์ทางธรรมชาติ แต่เป็นปฏิกิริยาทางกายภาพของสารเคมีที่ผสมกับเลือดแห้งของเหยื่อ ซึ่งทำปฏิกิริยากับความชื้นและแสงสว่างภายในวัด ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่า ในทางจิตวิญญาณ รูปปั้นเปรียบเสมือนสัญญาณเตือนให้ความจริงที่ถูกปกปิดปรากฏ และแต่ละรอยแตกและหยาดน้ำตาสีแดงล้วนสอดคล้องกับเหยื่อแต่ละราย ชาวบ้านเล่าว่าในคืนก่อนเกิดปรากฏการณ์รูปปั้นพระแม่กวนอิมได้เปล่งแสงสีแดงอ่อนๆ พร้อมกับมีเสียงครวญคราง คล้ายเสียงเด็กร้องไห้ นี่คือสัญญาณเตือนครั้งสุดท้ายก่อนที่ความจริงจะถูกเปิดโปง สามคำให้การของเจ้าอาวาสและการต่อต้าน เมื่อเผชิญกับหลักฐานมากมาย แม่ชีปราณียังคงพยายามปฏิเสธข้อกล่าวหา และกล่าวว่าทุกอย่างทำไปเพื่อจิตวิญญาณและบทเรียนทางศีลธรรม อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชและตำรวจได้พบเอกสารปลอมและสมุดบัญชีที่ถูกลบข้อมูล ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเธอได้วางแผนที่จะซ่อนเร้นอาชญากรรมมานานหลายปี นอกจากนี้พยานบางคนยังเปิดเผยว่าแม่ชีปราณีมักจะข่มขู่ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ โดยบอกว่าหากเปิดเผยความจริงจะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษ เพื่อป้องกันไม่ให้ทุกคนพูดอะไร สี่ ผลกระทบต่อชุมชนและผู้ศรัทธา ปรากฏการณ์รูปปั้นหลั่งน้ำตาสีแดงได้สร้างความสั่นสะเทือนให้กับชุมชนชาวบ้านอย่างรุนแรง หลายครอบครัวตระหนักว่าญาติที่หายตัวไปนานอาจเป็นเหยื่อ พุทธศาสนิกชนในวัดตกอยู่ในภาวะสับสนและสิ้นหวัง หลายคนไม่กล้าก้าวเข้ามาในวัดอีกต่อไป โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยข่าวและคลิปเกี่ยวกับรูปปั้นหลั่งน้ำตา ทำให้เหตุการณ์นี้กลายเป็นประเด็นสะเทือนขวัญไปทั่วประเทศ ห้า การสืบสวนขั้นต่อไป ตำรวจยังคงขุดค้นพื้นที่ทั้งหมดของวัด ตรวจสอบโพรงในรูปปั้นอื่นๆ และห้องใต้ดินเพิ่มเติม โดยมีเป้าหมายเพื่อค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม ระบุตัวตนเหยื่อที่เหลือ และยึดเอกสารที่บันทึกเกี่ยวกับพิธีกรรมอาชญากรรม ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณและศาสนากล่าวว่า รูปปั้นอาจยังคงส่งสัญญาณเตือนต่อไป หากอาชญากรรมยังไม่ถูกคลี่คลายอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นกิจกรรมทุกอย่างในวัดจึงถูกจับตามองอย่างเข้มงวด หลังจากสืบสวนและขุดค้นเป็นเวลาหลายสัปดาห์ หลักฐานทั้งหมดเกี่ยวกับอาชญากรรม ตลอด ยี่สิบ ปีของแม่ชีปราณีก็ถูกรวบรวมได้อย่างครบถ้วน ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชระบุตัวตนเหยื่อทั้ง สิบเจ็ด ราย ซึ่งเป็นเด็ก สิบสอง คน และพุทธศาสนิกชนผู้ใหญ่ ห้า คน ทั้งหมดเสียชีวิตจากการถูกทารุณกรรม กักขัง และได้รับสารเคมีพิษ ก่อนที่โครงกระดูกของพวกเขาจะถูกนำไปซ่อนไว้ในห้องใต้ดิน และโพรงในรูปปั้นพระแม่กวนอิมหนึ่ง แม่ชีปราณีเผชิญหน้ากับกฎหมาย ตำรวจได้เข้าจับกุมแม่ชีปราณีอย่างเป็นทางการ และตั้งข้อหาฆาตกรรม ล่วงละเมิดเด็ก ใช้ความเชื่อทางศาสนาในทางที่ผิด และซ่อนเร้นอาชญากรรม ในระหว่างการสอบสวน ในตอนแรกแม่ชีเจ้าอาวาสพยายามปฏิเสธข้อกล่าวหา แต่เมื่อเผชิญกับหลักฐานทางนิติเวชและพยานบุคคลจำนวนมาก เธอก็ถูกบังคับให้รับการกระทำผิดของตน เอกสารและสมุดบัญชีปลอมที่เคยใช้เพื่อปกปิดการหายตัวไปของเด็กและผู้ศรัทธา ก็ถูกนำเสนอเป็นหลักฐาน ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าแผนการอาชญากรรมได้ดำเนินมาตลอด ยี่สิบ ปี สอง ปฏิกิริยาของชุมชนและผู้ศรัทธา ชาวบ้านและพุทธศาสนิกชนในวัดตกอยู่ในภาวะสยดสยองและผิดหวัง หลายครอบครัวตระหนักว่าญาติที่หายตัวไปนานคือเหยื่อของเจ้าอาวาส ผู้ศรัทธาอาวุโสบางคนกล่าวว่า การที่รูปปั้นหลั่งน้ำตาสีแดง คือวิธีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช้เตือน หากไม่มีปรากฏการณ์นั้น ความจริงอาจจะยังคงถูกซ่อนอยู่ตลอดไป หลังจากเหตุการณ์นี้ชุมชนได้จัดพิธีสวดอุทิศส่วนกุศลให้กับเหยื่อ พร้อมทั้งฟื้นฟูระเบียบทางศีลธรรม และความศรัทธาภายในวัด สามปรากฏการณ์ของรูปปั้น กลับสู่ภาวะปกติ หลังจากความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย รูปปั้นพระแม่กวนอิมก็หยุดหลั่งน้ำตาสีแดง และรอยแตกต่างๆ ก็ค่อยๆคงที่ ราวกับว่าความสงบสุขได้กลับคืนมา ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสนาอธิบายว่า ปรากฏการณ์ก่อนหน้านี้เป็นวิธีที่รูปปั้นใช้เพื่อเปิดโปงอาชญากรรมและเตือนชุมชน และเมื่อความยุติธรรมได้รับการบังคับใช้ รูปปั้นก็กลับสู่สภาพปกติ สี่ บทสรุปและบทเรียนอันน่าสยดสยอง คดีที่วัดแสงธรรมกลายเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญไปทั่วประเทศ และเป็นเครื่องเตือนใจถึงอันตรายของการใช้อำนาจทางศาสนาในทางที่ผิด หน่วยงานราชการได้แนะนำให้มีการเฝ้าสังเกตกิจกรรมทางศาสนาอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในสถานที่ที่มีเด็กและผู้ศรัทธาที่เปราะบาง ผู้คนยังคงจดจำภาพรูปปั้นหลั่งน้ำตาสีแดงได้ไม่ลืม โดยถือว่าเป็นสัญญาณเตือนและเป็นข้อพิสูจน์ถึงความจริงที่ถูกปกปิด ในที่สุดแม่ชีปราณีก็ถูกนำตัวขึ้นศาลและชุมชนทั้งหมดก็ค่อยๆฟื้นตัวจากความตกตะลึงอันน่าสะพรึงกลัว รูปปั้นกลายเป็นสัญลักษณ์เตือนใจให้ทุกคนระลึกว่าความจริงจะถูกเปิดเผยเสมอไม่ว่าจะถูกซ่อนไว้นานเพียงใดก็ตาม สวัสดีครับค่ะทุกคน ตอนนี้ฟังกันอยู่จากที่ไหนกันบ้างเอ่ย ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ หรือนะคะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ เพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับคะ ชอบหรือไม่ชอบตรงไหน คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัย มีแต่ความสุขความเจริญ และใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมีสติและมีความสุขนะครับ หรือนะคะ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจ หรือมีประสบการณ์ดีๆ อยากจะแบ่งปันให้เราและเพื่อนๆคนอื่นได้ฟัง ก็สามารถพิมพ์เล่าไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับคะ รออ่านอยู่นะครับคะ